หลังจากที่เราทำกัมมี่เยลลี่ไปแล้ว ตรวจสอบคุณภาพกันไปแล้วนะครับ มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญเลยนั่นก็คือการขอเลขสารบบอาหารนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะนำตัวกัมมี่ของเราไปขายนะครับ เราจะต้องขอเลขสารบบอาหารก่อน ซึ่งวิธีการนั้นไม่ยากเลยครับ เราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันดีกว่าครับ
เราจะมาคุยกันนะครับเกี่ยวเรื่องของความสำคัญของเลขสารบบอาหารนะครับ ก่อนอื่นนะครับเลขสารบบอาหารนะครับจะเป็นเลขที่เราต้องแสดงนะครับอยู่บนฉลากของผลิตภัณฑ์อาหารทุกชนิดนะครับให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมีเรื่องของสถานที่ในการผลิตของอาหารก่อนนะครับโดยขั้นตอนนะครับก็คือสามารถนะครับไปยื่นขอตรวจสถานที่ผลิตนะครับได้ที่อย.นะครับกรณีที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่ถ้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถขอได้ที่สำนักงานสาธารณสุขประจำแต่ละจังหวัดนะครับ โดยมีขั้นตอนดังนี้นะครับก็คือต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับในการที่ขอในการตรวจ รับรองสถานที่ 3,000 บาทนะครับจากนั้นเมื่อชำระเงินเรียบร้อยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จากทางสสจ.นะครับไปตรวจที่โรงงานผลิตอาหารนะครับถ้าเกิดทุกอย่างนะครับเป็นไปตามกฎนะครับเรื่องของ GMP หรือว่า Good Manufacturing Practice นะครับของอาหารทางเจ้าหน้าที่สจ.ก็จะให้ เขียนรายงานนะครับแล้วก็ให้โรงงานเราผ่านนะครับ หลังจากเมื่อโรงงานเรานะครับมีเรื่องของ GMP ในการผลิตอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางสจ.ก็จะเปิดระบบเรื่องของ e-submission ให้นะครับตามหน้าจอนี้นะครับนี่ก็จะเป็นรูปนะครับของตัว เลขสารบบอาหารนะครับก็จะมีคำว่าอย.ขึ้นต้นนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขต่างๆครับโดยที่ตัวเลขแต่ละหลักเนี่ยก็จะมีความสำคัญนะครับ2หลักแรกนะครับก็จะเป็น เลขจังหวัดที่ตั้งของสถานที่ผลิตนะครับ เลขตัวต่อมานะครับก็จะเป็นสถานะนะครับของหน่วยงานที่อนุญาตนะครับ3ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเลขประจำสถานที่ผลิตนะครับ2ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นเลขท้ายของปีพ.ศ.ที่ได้รับอนุญาตนะครับ เลขตัวต่อมานะครับก็จะเป็นหน่วยงานที่อนุญาตผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็เลข4หลักสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเลขลำดับของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอนุญาตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนการขอเลขสารบบอาหารนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็จะเข้าระบบนะครับ e-submission นะครับเข้าไปที่หน้าแรกนะครับแล้วก็ เลือกคำว่ายื่นผลิตภัณฑ์นะครับต่อมานะครับเราก็เลือกสถานที่ผลิตนะครับซึ่งสถานที่ผลิตนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่เราขออนุญาตแล้วก็ผ่านการให้อนุญาตแล้วนะครับโดยสจ.หรือทางอย.นะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นมาไม่เหมือนกันแล้วแต่ที่นะครับ สมมุติว่าเป็นชื่อโรงงานนะครับ ก็คือจะเป็นชื่อโรงงานที่เราขอยื่นไป ซึ่งผ่านที่ตรวจผ่านแล้วก็จะขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบของอาหารที่เป็นไปตามที่อย.กำหนดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็คือสามารถ ขอเพิ่มเติมรายการสูตรได้นะครับ ตรงนี้ขั้นตอนนี้คือเขาจะมีเหมือนกับว่าเป็นเว็บนะครับ ให้ดูว่า สารที่ต้องการมีในระบบหรือเปล่า เช่น เราบอกว่าน้ำตาลทรายนะครับ หรือว่า citric acid ประมาณนี้สามารถเช็คระบบได้ ขั้นตอนที่ 4 คือการเลือกนะครับหมวดของอาหารนะครับ gummy ของเรานะครับเขาเรียกว่าเป็นหมวดวุ้นสำเร็จรูปนะครับ โดยขนมเยลลี่เนี่ยนะครับจัดอยู่ในประเภทอาหารนะครับแบบเรียกว่าสบ7นะครับ ซึ่งสบ7เนี่ยมีความหมายว่าใบจดทะเบียนอาหาร หรือว่าการแจ้งรายละเอียดอาหาร กรณีที่ไม่ต้องแจ้งสูตรนะครับ ตัวนี้คือสบ7เราก็จะเข้ามาที่หมวดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวิธีการขอ e-submission แบบ step by step นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ เว็บไซต์ของทางอย.ก่อนนะครับ privus.fda.moph.go.th นะครับ ก็จะเป็นหน้าขึ้นมาเป็นระบบ Skynet นะครับ ซึ่งกรณีที่เรามี เรื่องของระบบ e-submission สถานที่ที่ผ่านการอนุญาตนะครับ ก็จะสามารถเข้าสู่ระบบนี้ได้นะครับ ต่อไปคือจะเป็นการพิมพ์นะครับ เรื่องของตัว ID ของเรานะครับ จากนั้นก็ ระบุรหัสผ่านนะครับ ครับ กดเข้าสู่ระบบนะครับ ทำการเลือกนะครับ ยื่นผลิตภัณฑ์นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกข้อมูลนะครับ ไปที่สบ7นะครับ กดเลือกสถานที่ผลิตของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกที่หัวข้อของเรานะครับ ตรงวุ้นสำเร็จรูปนะครับของเยลลี่ได้แก่วุ้นสำเร็จรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่การลดค่า water activity นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเลือกตรงข้างล่างเป็นแบบผลิตนะครับ จากนั้นก็ดาวน์โหลดตัวแบบฟอร์มมานะครับ แล้วก็ทำการกรอกแบบฟอร์มนะครับ เดี๋ยวดูด้วยกันทีละข้อนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นชื่อของชื่ออาหารนะครับ ก็ใส่ไปชื่อภาษาไทยเป็นยังไงนะครับของเรา ตรงนี้ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ชื่อว่ากัมวิทพลัสนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ กัมวิทพลัสนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ครับก็ตอบคำถามนะครับ เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ มีการกล่าวอ้างนะครับสรรพคุณในด้านบำบัดบรรเทารักษาป้องกันโรคหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็คือไม่มีนะครับเพราะเป็นอาหารนะครับ ต่อมานะครับ วัตถุที่ใช้เป็นอาหารเนี่ยเป็นส่วนประกอบนะครับ ที่ยื่นคำขอเนี่ยมีประวัติการใช้เป็นอาหาร แล้วก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ในการผลิตนะครับ ข้อที่3ครับผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับ มีการเติมกาเฟอีนหรือไม่คือไม่มีนะครับ เราไม่ได้เติมพวกกาเฟอีนลงไปนะครับ จุดประสงค์การใช้นะครับก็คือ นะครับ อยู่ที่เป็นอื่นๆ นอกเหนือจากที่เขาถามมาทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับผลิตภัณฑ์ของท่านมีการเติมวิตามินและแร่ธาตุหรือไม่ก็คือมีนะครับ ตัวนี้เราเติมเรื่องของวิตามิน B และวิตามิน C และแคลเซียมนะครับ ต่อมาครับ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ มีส่วนประกอบของตัว MCT oil หรือเปล่าก็ไม่มีนะครับ ผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับ มีน้ำมัน MCT oil หรือไม่ก็ไม่ใช่นะครับตัวนี้นะครับ ข้อที่ 8 นะครับ ผลิตภัณฑ์ของท่านมีส่วนประกอบของ Popping Candy หรือไม่ไม่มีนะครับตรงนี้ ข้อที่ 9 ครับ ผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับ มีการใช้คำที่สื่อถึงบุคคลเฉพาะกลุ่มหรือเปล่า ตัวนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายทั่วไปนะครับ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดไฟล์กลับเข้าไปที่ระบบ e-submission นะครับ พออัปโหลดเรียบร้อยนะครับ ก็จะไปในส่วนของ นี่ครับนี่เป็นตัวการออกไปชำระเงินนะครับ นี่คือเป็นการชำระเงินเพื่อส่งตัวคำขอนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ทำการพิจารณาเรื่องของตำรับอาหารของเรานะครับ ต่อมานะครับ เมื่อมีการพิจารณาเลขสารระบบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเอกสารที่เขาส่งกลับมาให้เรานะครับ ต่อไปก็เป็นเอกสารที่แจ้งเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขสารระบบนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าใบสำคัญการแจ้งรายละเอียดอาหารนะครับ ก็จะมีเลขสารระบบนะครับที่แสดงเอาไว้นะครับ ก็คือตัว 50-2-10159-6-0003 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่เขามีให้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ จบไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการขอเลขสารระบบอาหาร ผ่านระบบ e-submission แบบ step by step นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้เลขสารระบบอาหารเรียบร้อยนะครับ เราต้องนำเลขสารระบบอาหารนะครับ เข้ามาใส่ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เพื่อให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำกัมมี่เยลลี่แบบครบวงจร ดูจบปุ๊บสร้างอาชีพได้เลย หวังว่าทุกท่านจะนำความรู้ตรงนี้ไปสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาตลอดทั้ง 4 EP พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ